เขาเขียนไม่เป็นนำมาอีก
กัลยาณมิตรทุกท่านเลยนะครับ ขอเรียนเชิญเลยนะครับ
แล้วก็เชิญวางพานพุ่มได้เลยครับ ท่าน หัวหน้าฝ่ายราชการท่านปลัดกิติพงศ์บัวจยามวางพานพุ่มนะครับ
นายกเทศมนตรีเมืองคลองหลวงนะคะท่านประธานในพิธีในวันนี้ดิฉันนิตยาภูลสวัสดิ์นะคะโฆษกเทศบาลเมืองคลองหลวงขออนุญาตแนะนำนะคะคณะผู้บริ
ขอให้แม่มีความสุขในทุกคราว เป็นดวงดาวในใจลูกตลอดไป
แม่มาตลอดชีวิต เห็นแม่ลำบากจริงๆนะครับ พอเรียนม.6 ไม่จบแล้วสุดท้าย แม่ไม่มีค่าเทอมนะครับ ก็เลยต้องก็ยังไม่พอ ทำยังไง คนจีนนะครับพ่อผมเป็นคนจีน เขาก็มีวัฒนธรรมว่า ลูกสะใภ้คนไทย
เพราะว่าแม่เป็นผู้ให้กำเนิด ฉะนั้นขอให้เราเคารพและเราก็เจริญ เช่นอย่างตัวอย่างท่านนายกก็นับถือแม่ เอาแม่เป็นผู้ยิ่งใหญ่ ฉะนั้นเราควรทำตาม ตัวอย่างและเราให้มองตัวอย่าง
ซูมไป
นะคะ ตอนนี้ให้พวกร้านค้านะคะแจกจ่ายอาหารได้เลยนะคะ พี่สมาชิกขาท่านผู้บริหารทานโต๊ะด้านข้างนะคะ มีเมนูพิเศษอะไรให้ท่านนายก
สองสาม อีกรูปนะครับหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับขอบ